ในโมดูลนี้นะครับ เราก็จะมาดู Object Oriented Programming นะครับ คือก่อนหน้านี้ในคลาสนี้นะครับ เราเรียนสิ่งที่เรียกว่า Declarative Programming ก็คือเราเราจะมี list ใช่ไหมครับ ก็คือมีคำสั่ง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 ไล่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 ลงมานะครับ ส่วน Object Oriented Programming เนี่ย เราจะมีการสร้าง template ขึ้นมาก่อน แล้วเอา template มาใช้นะครับ มีสร้างพิมพ์ขึ้นมาก่อน แล้วเอาพิมพ์มาใช้ มันหมายความว่าอะไร ลองดูรายละเอียดกันในโมดูลนี้นะครับ คือตอนนี้นะครับเราลองลองพูดถึง data structure ก่อนละกัน data structure ที่เราเห็นกันมาแล้วนะจะมีพวกแบบ primitive นะครับคือพวก integer float boolean string นะครับ แล้วก็พวกเอ่อ data structure ที่มา built in กับ Python ก็คือมีมาให้อยู่แล้วนะครับ ก็คือพวก list set แล้วก็ dictionary นะครับ แล้วก็เราสามารถเอาพวกนี้มายำรวมกันเป็น nested list list of dictionaries dictionary ที่มี list อยู่ข้างในอะไรก็ว่าไปนะครับ แต่ลองมาดูสถานการณ์ใหม่นะครับ สมมุติว่าเรามี data ที่เราต้องการจะเก็บนะครับ สมมุติว่าเป็น tweet ละกันเป็น Twitter ตอนนี้เป็นเป็น data ที่เราใช้กันบ่อยนะครับใน N L P สมมติเราเราดึงเอ่อ tweet มาจาก Twitter นะครับ มีวิธีดึงของมันอยู่ ก็จะมี Data ประมาณนี้ มี author มี message มี date มี จี พี เอส นะครับ ว่าใครเขียน เขียนว่าอะไร เมื่อไหร่ ที่ไหนนะครับ ซึ่งวิธีแรกที่ทำได้ก็คือทำยังไง ก็ใช้ dictionary เก็บมันไป ซึ่งก็โอเคใช่ไหมครับ ก็ใช้ info dictionary ที่เราเคยเรียนกันมาแล้ว เราก็มีตั้งชื่อ field ขึ้นมาว่ามีชื่อ field ว่า author message date location อะไรก็ว่าไปใช่ไหมครับ แล้วเราก็ส่วน data ข้างในที่เป็น value เนี่ยก็จะจะเป็น string ก็ได้ หรือจะเป็น tuple จะเป็นอะไรก็ว่าไป อันนี้เราเราเราใช้กันอยู่แล้วนะครับ ซึ่งก็โอเค แต่มันก็มีปัญหาของมันอยู่นะครับ ในการใช้ dictionary เนี่ย สมมุติว่าเรามี tweet สองอันนะครับ แต่ปรากฏว่าได้มาจากคนละแหล่ง คนดึงคนละคนกัน แล้วคราวนี้เรื่องวุ่นมีอยู่ว่าแต่ละ field เนี่ยมันมันไม่ตรงกัน field ของ tweet หนึ่งกับ field ของ tweet สองเนี่ยมันไม่ได้ตรงกันใช่ไหมครับ เช่น mass เอ่อ message กับ content อะไรเงี้ยมันไม่ตรงกันละ ส่วนอีกอันนึงเนี่ย value ของ location แทนที่จะเป็น tuple ของ float นะครับก็กลายเป็น string แทน คราวนี้ถ้าเกิดเรามีเยอะๆแบบนี้เราก็ไม่สามารถประมวลผลให้มันใช้ฟังก์ชันเดียวกันประมวลผลได้หมดได้ใช่ไหมเพราะว่ามันต่างกันละสองอันนี้ เออ ซึ่งอันนี้แหละยากนะครับ ซึ่งทำให้เรา Data เรามีปัญหา เพราะว่า field จะไม่ตรงกัน มันจะมี inconsistency กันอยู่นะครับ หรือเวลาเราใช้คนมานั่งกรอกเนี่ยมันอาจจะไม่ตรงกันก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องมีอะไรที่มันดีกว่านั้นนะครับ ซึ่งก็คือ class นั่นเอง class นะครับ คิดง่ายๆนะครับว่ามันคือมันคือ data structure เหมือน dictionary เหมือน list เหมือน tuple อะไรพวกนั้นแหละ เพียงแต่ว่าอะไร เพียงแต่ว่าเรา customize มันได้ ใช่ไหมเราบอกว่า dictionary คือ key กับ value ใช่ไหม list คือเอาทุกอย่างมาเรียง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 กันเป็น list ถ้าเกิดเราอยากได้อะไรที่มันพิสดารกว่านั้นที่มันผสมกว่านั้น เช่น tweet ใช่ไหมครับ เราต้องการผสม อ๋อ อยากให้มันมี string สามตัว แล้วก็ tuple หนึ่งตัว เราไม่เอา key value ละ ฉันขอแค่ สี่ อย่างเนี้ยมาอยู่ในคลาสของฉันนะครับ คลาสก็คือจะเป็น data structure ของเรานะครับ ที่เราสามารถเขียนขึ้นมาเพื่อจะ custom ได้นะครับ ซึ่งเวลาเราเขียนคลาสเนี่ย มันก็จะมีอยู่ สอง อย่างที่เราสามารถ customize ไปได้ก็คือ attribute นะครับ ก็คือ variable อะไรที่จะไปอยู่ในนั้นบ้างนะครับ เช่นอย่างไอ้ tweet เนี่ย variable ที่จะไปอยู่ในนั้น ก็อาจจะเก็บเป็น variable ที่ชื่อว่า author variable ชื่อว่า message variable ชื่อว่า date variable ชื่อว่า location นะครับ สิ่งเหล่านี้เป็น attribute หมดเลยนะครับ ส่วน method เนี่ย method ให้นึกถึง list ให้นึกถึง dictionary ที่เรามี method ต่างๆ ใช่ไหมครับ dot pop dot remove dot append dot keys dot value พวกนี้เป็น method หมดเลยนะครับ คือเรากำหนดว่า class ของเราเนี่ยมันทำอะไรได้บ้าง append ใส่ตัวมันใช่ไหม return keys มาให้เราใช่ไหม return values มาให้เราใช่ไหม พวกนี้ครับเป็นอะไรที่เราสามารถกำหนดได้หมดเลยเวลาเราเขียน class ขึ้นมานะครับ โอเค มีอันนี้เป็นคอนเซปต์ที่ต้องทราบไว้นะครับ คือ class กับ object นะครับ class กับ object เพื่อให้ไม่งงนะอะลองดูตัวอย่างข้างล่างก่อนก่อนที่จะไปดูไอตัว definition ข้างบนนะครับ ตัวอย่างข้างล่างจริงๆ class ที่เราเคยใช้กันมาคือ list นะครับ มันก็คือเป็น class class หนึ่งนะครับ ซึ่งผมบอกว่า list เนี่ยเออ class เนี่ยมันเป็นกำหนดมันเป็นตัวแม่แบบใช่ไหมเป็นตัวแม่แบบว่าแบบ list เนี่ยมันจะต้องทำอะไรได้บ้าง มันเป็นเรากำหนดมาใน class ว่า list มันจะต้อง append ได้ มันจะต้องเก็บของได้ มันต้องเอาของออกมาได้ ถูกไหมครับ ส่วน object เนี่ยคือเวลาเราเอาแม่พิมพ์ของ list เนี่ยทำออกมาเป็น list จริงๆ เช่นเอ่อ my list หนึ่งเท่ากับ list เนี่ย อันเนี้ยเราเรียกว่า เอ้ย คุณมีแม่พิมพ์ของ list มาแล้ว ช่วยหล่อ list ออกมาให้ฉันหน่อยหนึ่งตัว โอเค เพราะนั้น class คือแม่พิมพ์นะครับ ส่วน object คือสิ่งที่มันหล่อออกมาจากแม่พิมพ์อีกทีหนึ่งว่ามันต้องรูปร่างยังไง มันต้องทำอะไรได้บ้างนะครับ ซึ่งกระบวนการนี้เราเรียกว่า instantiation นะครับ คือ instantiate เพราะนั้นบางทีเออเราคุยกัน ผมอาจจะพูดว่า create a list เนี่ยสร้าง list ขึ้นมา หรือไม่ก็ instantiate class ที่ชื่อว่า list ขึ้นมานะครับ instantiate คือการหล่อออกมาจากแม่แบบนะ มีมีบล็อกใช่ไหม แล้วก็หล่อมันออกมานะครับ เป็นหนึ่งอัน โอเค ซึ่งอันเนี้ยเรียกว่า object นะครับ เพราะฉะนั้น my list หนึ่ง variable ตัวเนี้ยเก็บ object ที่มี type list อยู่ โอเคนะ ส่วนอันที่สองนะครับก็เหมือนกันใช่ไหมคราวนี้เราก็ใช้แม่พิมพ์เดียวกันเนี่ยหล่อ list ออกมาอีกอันหนึ่งเห็นไหมว่า สอง อันนี้เป็นเราได้ สอง object ที่แยกกันถูกไหมแต่ว่ามันมาจากพิมพ์เดียวกัน พอมันออกแยกออกมาแยกกันเนี่ยเรามี list สอง list เนี่ยพอเรา append ไปที่อันที่ หนึ่ง อันที่ สอง ก็ยังว่างเปล่าอยู่นะครับเนี่ยอันนี้เราเรียกว่า method นะครับที่เราสามารถให้ list มันทำได้นะครับโอเคอ่ะสมมุติอีกเออถ้าเกิดเรามีคลาสที่ชื่อว่า human เราต้องการเก็บข้อมูลเกี่ยวกับคนก็แล้วกันเนี่ยเออเราก็ต้องอาจจะกำหนด attribute ออกมานะครับว่า class เนี่ยจะมี attribute อะไรบ้าง ก็คือสิ่งที่คนคนนั้นน่ะข้อมูลของคนคนนั้นน่ะว่าเขามีอะไรบ้าง มีสี่ขา มีสองแขน ชื่ออะไร ส่วนสูงเท่าไหร่เออน้ำหนักเท่าไหร่ อาชีพอะไรนะครับ แล้วก็ what can a human do พวกนี้คือ method นะครับ ก็คือฟังก์ชันว่างั้นเถอะ attribute ให้นึกถึงว่ามันเป็น variable นะครับ ส่วน method ให้นึกว่ามันเป็นฟังก์ชันนะครับ เพราะนั้น attribute คือ variable ที่ผูกกับ class นะครับ แล้ว method เนี่ยก็เป็นฟังก์ชันที่ต้องผูกกับ class เหมือนกันนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นขอสรุปนะครับในคลิปนี้เราพูดถึง class นะครับ พูดถึง object นะครับ object คือสิ่งที่หล่อออกมาจาก class นะครับ แล้วก็แต่ละ class เนี่ยเวลากำหนดแม่พิมพ์เนี่ยเราต้องกำหนดว่ามี attribute อะไรบ้าง มี method อะไรบ้างนะครับ แล้วสิ่งเหล่านี้จะเป็นบล็อกที่เราสามารถดึงออกมาใช้เรื่อยๆ อย่างเช่น list ที่ยกตัวอย่างไปนะครับ ในคลิปถัดไปนะครับ เราจะมาดูลงรายละเอียดมากขึ้นว่าถ้าเกิดเราต้องการจะสร้างไอ้แม่พิมพ์หรือ class เนี่ยขึ้นมาเนี่ยโดยใช้ภาษา Python เนี่ยเรามีวิธียังไงบ้างนะครับ ติดตามชมคลิปต่อไปครับ